มาแล้วหนึ่งนาง ปิดประตูด้วย เสียมาลาได้จ้ะ มาลาได้จ้ะ เอา คือคือหัวงอกงอก จะเพลงยังดุสุติดอีกจ้ะ
ที่เท่าไหร่
มือวงเงินน่ะเต็มเทิร์นมื้อนี้เฮาบ่เต็มเฮาสีแซงจ้ะ
แซ่บอยู่บ่จ้า
เมาบ่
<laughs>
เฮาเสียสองเฮาเปิดนะคะ
เมาแต่ว่าอยากแก้
อีนี่
แต่ว่าอยากแก้บ่เสียวซื่อ
กินฮอดบ่
กินฮอดบ่
กอดโลดกอดโลด
เออ
อะไรกินฮอดก็กอดจูบ
อืม
บ่ฮอดแล้วเจ็บนุ่มโลด
โลด
ใบอีแม่นุ่มเนี่ย
เป็นห้าเนาะสู่
ยกที่สามเกิดขึ้นแหละ
พอเซียวเพิ่นก็อันทำพันแต่ไม่เซียวบ่โอ้ย
นี่จิ้มกัน
สวัสดีค่ะ
เจียงมาลาได้จ้ะ
ว้าขี้เหนียวอีนี่ขี้เหนียวนะ
เจ้าชิมเบิ่งก่อนฮะมันนัวนั่นดี
เรียนมาลาไปใส่
อำมาลาวา
ว่า
ตะกี้ซัตซิมาอำมาลาไปฮอดเพราะว่า
ครับ เราไปใส่หนึ่ง
เฮ้ยทำจังไปมันยังแดด นั่งไปนั่งมาพันนั่งแล้วไปใส่บุญไส้แต่กลับมาก่อนนั่งสิ
นี่แหละบ่ เอาไงเหรอบ่ซู
ผู้ชายในใส่
ไม่เหรอบ่
เออมาอีกแล้ว
ไม่ไม่
มาไม่ตัวมันติดลิขสิทธิ์
มาแล้วมา
ไป
สบาย
สบายดีเด้อ
มาใหม่กับกินใหม่คือกันนะ
กินอีกแล้วจ้า
สู้ได้เห็นกูอยากนำอีกเลย
เอาก็กิน
โอ้ยกินกันคดควงนั่น
มือกินบ่แห้งแล้วมื้อนี้นั่น
ไม่ซาเลย
โอ้ยอีปอบนี่มึงยังอีกแหละ
มือกินบอก
คัดควง
อีตุยฮอดและเพิ่นว่า
ซอยเช้าบาทตูดจนสูงอยากขาย ตูดแทนตูด
มึงฟ้าวมาเป็นไดบ่ มึงสิโทรมาถามอีหยัง
โอ้ ยกินอยู่ตั้งแต่เช้าก็จะแม่นส่งกับงาน
โอ้
อีเตยฮอดเฮือนและเพิ่นว่า
มามามา
มาตุ้ยมามึงผมมาตำลัง
ไปอำมาลา
แล้วพี่น้องเอ้ยว่าท่านได้กินกับปุ้น
เออ
เอ็งแววหานางบัดบ่เห็น
น่ะ
ทางอีปางนางเน่นบ่เห็นบ่ได้โตผู้ชายเลยเอกมาซะ
เขาอยู่
ไปน้ำกัดนะได้ดอกซูนนะ
แบบมัน
ยังปีกแน่
เกี่ยวก็เพราะว่าเพราะว่าสิมาเอาซ่อม
ผัวนอนแล้วคือไปนอนน้ำผัว
โอ้ยปล่อยมันนอนหลดสู้
โอ้ย
กระตัดกระเทงออกก็ไม่ได้เหรอ
ตัดออกแล้ว
บัดนั้นสิไทยแปะคลิปไปเอาลงคลิปได้กระเดืองกระเด่งอยู่ฮะ
เออ
มันเป็นหยัง
จักมันเป็ดยามบอกกับกูนี่ จะแม่นอยู่อยากได้น้ำข่อยเนาะลิขสิทธิ์นี่ก็ได้ แห้งกายอดเงินหน่อยนี่
ยอดเงินหน่อยแล้วบ่
เออยอดเงินหน่อยแล้ว
ฟ้าหอนเด้
แน่
เก็บมา
คือเอาถ้วยไผ่ถ้วยมันบัดนี้ฮะ
แต่อย่าแก้ส่งมาเลย หิวเด้ หิวเลยได้หอดยามหิวได้
โอ้ย ฉันก็สิไปเอาก็
แต่อย่าแก้ส่งมาเลย
เอาขาตั้งกล้องมาแน่ตุ้ย หยิบมาแน่ตุ้ยน่ะ
คิดว่าคิดว่าคิดว่าเจ้าเมาได้ไหมเสี่ยว ก็คิดว่าเจ้าเมาเลยเจ้าลงก่อน
โอ้ข่อยบ่เมาดอกกระเซียวมีแต่สลึมสลือบ่เต็มซื่อ
ม่วนบ่
ตั้งกล้องก่อนก่อนเด้อ
บ่ ม่วนบ่
บ่ได้ม่วนปานใดก็เมื่อย
ตั้งสามสองแล้วเด้อ
ตั้งรถ
มันจะผูก ใครมีสองนี่ตั้งเบิด
เอาชุบมุม
พี่ตุ้ยมาอีกเลยนะ
ไปล่าว่าวน้ำคันนะแม่
เมียเธอโทรมาได้โทรหามันว่ามันเสร็จมา
โอ้
มา
สิบเจ็ด
ปอบนี่
ไอ้ตุ้ยเนี่ยสามร้อยโล
กินกระปุ่นต่อกระปุ่นแซ่บ
อ๋อ
มาเด้อมาเด้อกินอีกรอบสอง
เป็นได้คือแวบไปแวบมากอะ
ให้มันครบหาหมู่
เอาอะไรวะ
อ้าว เป็นคือพ้นอยากตกไม่เป็นได้
ป้าย่างปลาเรื่องนะมาเลย
เดนี่
ยังไม่ได้
น้ำ
เอาไว้ให้
เข้าวะ
เขาอยากกินน้ำเคี้ยว
เขาเจ้าเนาะ
ฮะ
มันบ่มีน้ำเคี้ยวพอจะกินน้ำเคี้ยว
เขาเห็นเขาจับ โอ้ก็เห็นอยู่ไม่ไง
โอ้ปอบนี่ก็ได้ มีน้ำแดงอยากกินน้ำเคี้ยวมีน้ำเคี้ยวพอจะกินน้ำส้วม
เอาสูตรไหนพี่น้อง
คือว่าอันก็เห็นผู้ใต้ลากไปแล้วก็ตีนยันในไก่อันโรงงานน้ำนะบอกมาลามาลาเอา
เพิ่นทำ
สู่
เรื่องของเรื่องเพิ่นอย่างเฮ็ดซ้ำอ่อยผู้ชายมาซอย
เขาแบบบ่ซอยบ่ตี้
บ่มีผู้ใดผู้ใดก่ายมาเขาก็ก่ายพุดไปเลย
เรียกว่าสิลากกูไปเซิร์ฟเพราะว่าลากกูไปทิ่มอยู่ในข้างโรงงานน้ำ
โอ้ยขนาดเขาเห็นเขาตกใจใช่ไหมใจหัวใจเขาวาย
น้ำปุ่นออกแล้ว
ไปได้แท้
เอาละ
เขาหยันไปลง
เจเอาอันนี้ตูดไปไหมปะ
เธอน่ะหูดีเนาะตุยเนาะ
จ้าท่านหูจ้า
ใส่ใส่ยังไงเขาเนี่ย
ฉันเคยแล้ว
พี่น้อง
เธออ่ะ
ฉันเคยเห็นเธอแล้ว
เธออ่าปากฉันก็เห็นตับเธอ
น่าจะพอดี
อือ
แล้ว
กระปูน ย่างอีกบ่
น้ำมามาเลย
ขอบคุณค่ะจ้า
ถ่ายกล้องอยู่ทางไหน
พี่
โอ้คืออยู่ทางหลังแต่ค่ะ
มันมาทางนี้ได้ถามบ่เห็น
เจ๊เอายุบเนื้อใส่ให้เขาหน่อย
อ้าว
พูนไปตั้งทั้งพูน
คอยบอกกล้าบายเพราะว่ามือคอย
ทางใดอีกไรสัว
ทั้งผัวเจ้าพูน
มันชอบมาตัวที่มือนี้นะ
เอาถ้วยมาด้วย
เออ
เออนั่นแล้วมันจึงเห็นหลายคน
เห็นบ่บัดนี้
เอามือคอยบายตัวที่ยังไม่กิน
หามาไตกล้องเด้อ
ข้าวกับสีจิ้มนะ
เดี๋ยว
พอที่นี่คืออะไร
นั่งพ่อกันอยู่บ่
สู้
ปลาแดกกระบายสู้รถกระบาย
อืม
เนี่ยกระบายบายจนเบิด
ไปเฮ็ดกินเหรอ เป็นแม่ครัวเหรอ
อืม
เบาละ
เฮ้ยมึงอย่าพูดซ่านะจะเป็นซ่ามามือแรกนอนน้ำข่อยด้วยวะ
ใช่ป่ะ
นะพอชื่อผู้ซ่านะจะคนไป
เอาเครื่องจับ
มึงคือบ่ใจง่ายจ้ะ
แล้วว่าข้างในนะข่อยมีแห้งกะวะ
มันคือสิ
มันบ่เห็นเนาะ
ไม่เห็นบอก
เห็นแล้ว เห็นแต่ลังตุย
มันอยากไปใกล้ทัวโพนอนผักเมยจะดิ
เฮ้ยกระหันน่ะดีๆด้วยอ่ะเออ นั่นแหละ โอ๊ยแก้วกูลบ
เบาเอือต้องออกเที่ยงอยู่เลยอันหนึ่งนี่เบาเอือ
เตียงมันหน่อยพูนเนาะ
อืมยังหน่อย
เสียงมันน้อย
ของเขาเจ้าอยู่สองคนเห็นเราเข้าประเทศไทยสุภาพ
กลางรีบกับบ่มี
จ้อยเห็ดใหญ่กว่านี้กับคนมานั่งก็เต็มคือเก่า น้ำ
อืม
ผมเห็นเยอะอันนึง
เราเห็นอยู่บ่เนี่ย
บอ ยาย ยายมาทางไหน
ผู้ใดเห็นน่ะ
พี่ตึง ขั้นหนึ่ง หมากไม้เจ้าของไหม
กินแต่แม่มาเด้อมาเด้อพี่นาง
นั่งเลยไหมเจ๊
กินอีกแล้ว
กินเลย
มาดู
เราบ่ได้เลยครบมามู่
มาเยอะมาเยอะ
มาเด้อมาเด้อพสิกินมาเด้อ
คนหาหมูกับยาน
สูตรสูตรควันแล้วเหรอวะผูกแขนนะ เดี๋ยวว่าว่าได้สูตรเราคนสูตร
เห็นแต่ช่องเดียวนี่ถ่ายเดี๋ยวนี้บัดมืออยู่เลยนี่
เอาบอกว่าให้
พรุ่งนี้เปิดโอกาส
บอกเปิดโอกาสให้เจ้าของเขาใส่เลย
เร่งได้ไม่ใช่เบิดเดือนยอดเงินดีนะ
เอาเงินบ่ถึง
เดี๋ยวคือเอาไพ่ซุ้มใส่
เขา น้อยน้ำไปเอาที่เขานะ
เปิดกระห้อนคือกับพัดลมนั่นน่ะ
นั่นแหละอย่างมันอายวุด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 อยู่
เจ้าเบา
อามาลาบาคำจังลงว่าโซนลงมา
นั่งอันเจ็ดมาหาทางอยู่
นางแดนบ่
วอนั่งนั่งเรือ
อยู่ห้องเฮือนแล้ว
ห้าจังห้าจะเป็นผู้เต้น บัดแววห้าละบ่เห็นอาบัตตาอีปางไปปั๊บ
นั่นแหละ
ว่ามันมาแต่งโต๊ะเจ้าแล้ว
บ่อีปางว่านั่งกับผู้ชายทางล่างเขานั่น
เอาไหมคะ
บ่แม่นนางของผู้ชายนางเมื่อใส่ชุด
นั่งนั่งกับผู้ชายบันสังพร
เปิดสะพอ
กันนั่นแล้วนางเมื่อเปลี่ยนชุด
อันนี้ใส่ต้นมะทันเราหน่อยๆเลย
ผู้ชายกันมีแต่
แล้วมีผู้บ่าวแล้วมีผู้บ่าวมาสังคอนไหน
นี่เพราะว่าเราใกล้บ่
เป็นตะกิ่งอยู่ได้ผู้ชายใน
หมดแล้ว
ตัวอีเอ็นกับบ้านช่องคอนไหน
เออ
เฉพาะจะมีแต่ผู้บ่าวสมควรดอก
มันก็เลยมีพวกวันตาเยอะ
กองกับเป็นตาแรกๆอยู่ไหนครับเบิ่งนะ
โอ้ยอันเบิ้งมันก็เป็นตาแรกอยู่ดอกแต่มันน่ะมันไม่ได้กินน้ำข้าวดอก
เขาเลี้ยวมาเบิ่งมันแหละมันบ่แล้ว
อืม
บ่แล้วพระเจ้า
นางต้องมาเปลี่ยนเครื่องซะก่อนมาอ้อย
เครื่องแล้วก็
เปลี่ยนไปได้ก็คือก้าวสวยขนาดผู้ชายย่างน้ำลายแท้ๆก็ยังย่างกลับคืนมา
แต่ว่ามันใครแต่มันตัวสวยหลายบ่เป็นตัวสวยได้ตัวสวย
ย่างน้ำลายกับผู้ชายน้องแนงน้องแนงไปผบาผู้ชายกลับคืนมาอาจจะคือคืนมาจักแล้วว่าอย่างเงี้ยเขาบ่หูเรื่องเลยผู้ชายว่ะ
จะเป็นบริษัทสีขวา
มันสิเจอมาผู้ให้อยู่แล้วจะในระบาด
มา
คนไปหาว่าผู้หญิงเอา
อาจะอยู่ข้ามกับยันมู
แน่มากเลยนะ
แม่แม่อะไรบอก
จะอยู่ข้ามกับยันเขาขาไปขามูอีกเขากินลายง่วงกับจับตัว
คือรถสีแดงๆหมวกคือคือกับ
งานอย่างเดียวแต่
นั่นดอก
วัดจะเมื่อน้ำพีแล้ว
เมื่อเมื่อจะหน่อยเมื่อ
ไปเมื่อรถแป๊บเมื่อรถเมียนโทรตามแล้วก็เมื่อเล่าอะไรเรื่องอะไรราว
แม่ใหญ่นี่นะ
มาผู้ให้
มากูคงมาให้ให้เด้อ
เออมามาเดี๋ยวจะหุ้มอะไร
เอาสิขึ้นปักจ้องผมเป็นจะเสียยังอยู่
เอาเงิน
ไปสวรรค์ก็ไปโลก
มันมาเพื่อในเงิน
เสียอาหารเลยไม่ได้เสียเลยหรอกไม่อิ่มเลย
เอาเพื่อนี่ได้ไหม
ไปพ่อมาใหม่คิดละ
เงินก่อนแล้ว
เงินหลายไป
คุณมาเลย
คำสั่นแกเงียบให้ชาวบ้านบอกว่าไพ่แน่สิเอาเออทำนั้น ไปจะได้เอามามันขบคน
เอามาพ่อกับคุณมาบอก
เอาตัวว่าเอาตัวมาเลยได้
คุณมาแล้วนะ
กินอะไรแกให้กินแบบใต้ออกกระดูกมันก็คือกินนี่ เบิดเฮ็ดงี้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 อยู่ บานงัวแก้มบก
มั่วแกหมักบก
มวย
โอ้ยมั่วมั่วเจียวหมักบก
อืม
เออกินแน่ไม่พายมาพี่แม่ยังไม่พายมันน่ะ
เราบอกหลักเราแบบผัวเราเมื่อป่า
เธอได้กินกับกินอะไรรอแน่ก็จ้างกับยาถีบเอาไปแกะสกิเล็ก
เอาทุงมาใจที่ไหนจะไว้หายเนี่ย
ก็ใช้จานนะว่าเมื่อจะไปกินอ่าไปแกะสกิเล็ก
ไปคือคุณเจ้ากินพระเจ้าเหรอ มือจะไปติดจักรยานไหน
เออที่ลงไปซื้อแบบนี้
ไปต้นกันเด้อ
เดี๋ยวผมมาเด้อ
คุณไปตัวล้างกล้องนี่ล้างกล้อง
เลิก
แสดงว่า
มาเลย
สัญญาณมาก่อน
โ
ตุ้ยมาแล้ว
มีเบิ้ลอีกแล้วแปดแปด
มีแถมใหม่
มีแถมอีกแปด
มื้อนี้ก็ต้นไปเลยเมนเจ้ารสสตรอเบอรี่คือเก่า
อย่าเผามาอย่าเผามา
อย่าบ้ามันออกจากโถงมึงกัน
ต้นถอยไปเลยเมนรสสตรอเบอรี่รส
มึงจะว่าแล้วมึงเมนจะคมคอกูน่ะ
โอ้ยตรงแรกพ่อตัวเองคมอยู่แล้ว ของแน่ว่า
สูบยา
ของแน่คือกินแต่น้ำลายเจ้าคอมันก็คมเลยว่ะ
เหนียว
อืม
เกินเกินอะไรเนี่ย
ก็ไปเบิ่งหมอลำมือหนักก็ดี ง่ายมันลงเนี้ยมาเจออยู่
ฉันจะไปกลุ่มให้ที่ละต่อย มิน
แต่เธอไม่ได้เมนกี่แรกฉันบอกลมเป่าแบบนี้
จากที่สุด
ฉันไปตั้งแต่ที่ห้าแต่ที่แรกมันก็เมนแต่ว่า
โต๊ดกันยังสตรอเบอรี่กี่แห่มันสิบ่ซ้ำ
แอปเปิ้ลอย่างเงี้ยนะ
อโลเวลา
เว้ยเอาหน้ากระปุ้นมาแน่
อืม
น้ากระปุ้นไปละ
ต้องนั่งตุ๋ยมากกับบอกกินนะไปกัน
ของแน่อยากทากินเบิร์ดเลยตั้งแต่ยาว
วันละมา
เขาก็ย่อเป็นคน
กันนั่งตุ๋ยมาอะไรกินยังกระแทกบอกมันพากิน
ผ่านหน้ามาได้มาอีกรอบนึง
นั่นนี่ผมกินซ้ำกุ้งโคกกับซ้ำว่า
จักจันเฮ้ยบริษัทอยาก
โอ้ยบริษัทยากอีกเหรอ
เอามันมาได้
เมื่อวานเนี่ยนะยึงพัสลงขึ้นไปแล้วเศร้าลงมาเต็มโตงมัน
โอ้
รถไฟ
แบ่ง
คือว่าแม่จักจันแต่นั่นแม่จักจันบ่มีปีก
มาขวดจนนอนกินจนท้องขึ้นไปเบิดนอนกินเรื่อยๆ
กลางคืนเหรอไปเยี่ยมเหรอ
บอ ออกกองหินกับพวกเลยติดล็อกกันมา แล้วบนกระทางนะบริษัทอยากห้องมูสแตก
เออทำมืออื่นไป
อื่นได้เด้อ
รถ
เออคะแนนเจ้าถนัดยืนจึงติดหันก็ยันแต่เจ้าน่ะลบเป่ายันไงมา
อันนี้มันมีอ่ะนะ จะยืนติดเอาอยู่
น้ำพูดอยู่บ้าน
เจ้าน่ะต้องถือเต่ากับทานไปขวดอยู่ป่า
ถ้าพูดถึงว่าแหละ
เบิ้ลรถเบิ้ลรถกับพัฒนากับน้ำก็ต่ำกินไม่ต้องแซ่บ
โอ้ยนี่เขาปุ่นอยู่นี่เธอ
นี่เฮ้ยกับพุ่น
เอาใครจ่าย ใครจ่ายเฮ้ย
กลุ่มหา
ไปแตะ
มันเรียนตรึมตรึม
มันนอนแจ้ง
เหรอ
ประจูดตรงนั้นเพิ่ม
มันต้องน้ำแพงมันต้องแพงเหรอ
ประจูด
ตายลายไปยืนบ่ มันนักข้ามกระต่ายบ่
หอดมือคนแล้ว
มันนักข้ามกันนอนคือกระต่ายบ่
หอดมือซึ่งเพิ่น
มันนอนมือมันละนอนนอนคือกระต่าย
เออ ซึ่งเพิ่นนะ
จะหอดมือชุ่มเฮาบ่บอกไปแล้ว
บ่บ่
เขายื่นมาแล้วเอาทำไม
มือผู้ใดก็คือว่าหรือบ่ฮู้จัก
ทำเงินหยัง
เจียวเขาหน่อย
เอาใช้ชีวิตบ่
ตื่นมาแล้วเห็น
เอาโลดจะมากินฮอดกันนำคุณแล้วก็ที่ต่างกิน
ใครยังไม่ทำอะไรรีบท
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ต้องกินยังมีชีวิตอยู่ละกิน
อืมก็เมื่ออีหยังชุดอีมาผู้ให้มันเสร็จมาหยัง
เจ้า
มันถามไปตื่นฮอดยัง
ฮอดแล้วฮอดแล้วมามามาผู้ให้
เจออกไปไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นนางเห็นนางอยู่กับผู้บ่าวแล้วก็เลยเออบ่เห็นจ้ามันมันไปออกจากโซ่แล้วกูแวะมาที่น้ำเปล่านะฮะที่น้ำเปล่ามันอยู่กับผู้บ่าวแบบอะไรเห็นนางอยู่กับบ่าวสองคน
ใจน้องกินยังไง
ำเจ้าวันนี้ชวนเลยค่ำบ่
ซ้ำเหรอ
ทำไปแล้วครับ
แนวเฮ็ดก็แต่
เฮ็ดแนวเอา
ก็แต่นั้น
เราอาจจะคนสำคัญ
เราอาจจะคนสำคัญสันจำกล้วย คือข่อยนี่ เจ๊ต้นกับซาปอกเพศหนังพอพวก
เดี๋ยวนี้ก็ซีดไปเลย
จกเอานะ
บ่ได้เอาเบิร์ดโอ้เนาะ
งบอะไรโอ้ยยิ้ม
ถ้าไปจดลิขสิทธิ์ตดนี่คอยก็ย่อมใจเลย
ก็สิไปจดอยู่ใส่
เล็ก
ห้ามลอกเลียนแบบบ่
ย่างอยู่บ้านนำสาม
ๆอยู่ในซองแข็ง
โอ้ยบ่เป็นมันแข็งกูดูหรือว่า
บ่
มีเบิร์ดอีกแล้ว ปูด
อิ่มเลยบ่
ปูด
บ่
แม่
พูดทัดอี
ขาเป็นทอรถกันเนาะ
พูด จับแม่น
เข้ามาอีกดอกหนึ่งมันออกตอน
ต่ำต่ำรถปุ๊บ
ที่เตือนยังไม่ได้เจ็บเลย
เฮ้ยมึงก็กินน้ำเทว
อุ้ยเสียงไหม
เอื้อมระดังก็โต๊ด
แสดงว่ากินหมูมาตัวหนึ่งอีหลีคือเราเบาได้นั่นน่ะ
ยิ้มเลยพี่น้อง
งัวสามโตหมูตัวหนึ่งนี่นั่น
ยังจะซื้อวีม
อันค่อยไปทีมจบไปใส่
อยู่พี่
งัวน่ะสามโตหมูตัวหนึ่งมือนี่นะ
งานแต่งบรรดูบอก
ใคร
งานแต่ง
มันน่ะหัวควายมันน่ะหัวค
บ้าหนูในวันเราอยู่บ้านใดเราอยู่บ้านนาปังบ่
ที่กันนะลูก
ำมันน่ะหัวคุยไปว่า
ในสวรรค์จะเล่น
เขาว่าบรรดูคือว่าบรรณครับ
มันน่ะหัวคำแต่เขาขึ้นไปอยู่ใกล้บ้านน่ะดูซื่อ
บัตรไทยบัตรเชิญบัตรน้องไฮบัตรข้างยังมองเข้าเข้าบัตรน้องไฮบัตร
บัตเตอร์เดินข่าวอยู่น้อยปังบอก
สาวบ้านนาหอยปัง
ให้มาดู
เสียงดังวีรชนสีทอง
เฮือนติดกับเฮือนประกองเด้
เขาบอกเงินอันเจ้าสาวใหม่นะ
เออแข่งเฮือนประกอง
ไป กูได้ก่อนจะสาว
เมื่อนี้มิจะกินกับกิน
จ้าก่อนกับพระเจ้าฮัดซื้อมาจ้ำจะอีอียังอีอีมองนั่นอีอีกองหมออียัง
อีมองนะ
มืออื่นก็จังไปก็ไป
มันนี่มืด
มื้อนี้อยู่วัดมือมืดต้องไปมื้อนี้
มืออื่นนะโอ้โห จักจันเลยโพดโพย มันมันมาห้องไก่เฮือนเลยลักไล่
ก็เดี๋ยว
ไม่เซียวจักว่ามัน
สิไล่มันนี่
คือดีแท้เนาะ
บอกว่า
โอเค
ติดกูละแม่ติดกูละแม่มันว่าบ่
จักจันมาอันนี้ได้
ตั้งนะก็ได้แปดสิบสองบ้าง
สองบาง
ขอในสองบาท
แปดสิบนั่นบ่มี
ลงไปเอา
วัวหลิ
ไปที่ปั่นให้เจ้า
ว่าวิลีจักรจันทร์เฮ็ดอะไรกินแซ่บสุด
ครัว
มีแต่ขัวเส
อืมบ่กินดิบโล
จะขัวอย่างเดียว
พอเจียวติดได้แล้วป้อนกับปากมันดังฮือลงบุทองชันบืนๆลงไปเลย
เจียว
เออลงไปแล้วก็ปูดออก
คนจักรจันทร์กินกับหนึ่งพักอีกง
แม่นถ้ามีผักอีหุ่ม
มันยังบ่ทันอันนั้นดิ เขาอีหุ่มตะกบมันยังโป่งบ่
วงแล้ว
บ่บ่บ่สนั่น
โป่งแล้วบ่
เอามาทอด
มีแต่จำแจ่วกิโลแซ่บพักกระโดงห่อ
แม่น
แซ่บสุด เฮ้ยกูก็อยากตด กูมันสิตดน่ารักคือมึงบ่เนาะ
ต้นเลยนะ อย่าพลาดมันเห็ดนะแต่มันสิได้ยินมันสิออกอีกกันจ้ะ
มันว่าบูดเลยของกูนะ
อย่าว่าเด้อสิบ่อยากโทษกับกลุ่มเด้งจะน่ะไปเลิกเอออยู่จนน้องเด้อ
อิ่มแล้วจ้ะ
บ่ได้เบ่งเฮ้ย
อิ่มบ่
แนวนิ่งแล้วบ่
กินมาเรียรอได้ให้เล่นอยู่คันกินกะ เคไปเคมาอยู่คือบ่อย่างนี้
มันก็จะเว้าให้กูนั่นๆกูจะเว้าให้เอื้อยนั่นๆ
แม่ใหญ่สูตรกินสูตรกินเดี๋ยวนี้เจ้าน่ะคอยกินเบิด
อืม
ว่ามันม่วนสั่นนั่งบ่ให้ออกกล้องน้ำใด
เนาะ โอ้ยว่าบ่ม่วนกับว่าแพงนางอยู่
อืม เว้าคือเสียมโจกคุกขี้
เอาม่วนเด้อ
ว่าบ่ม่วนกับแพงนะแต่เห็นผู้ชายเลยอยากเอาให้นางกินแน่กระบาดนางอย่านางบ่ได้กิน
นั่นก็แล้วก็
อืม
นั่งบ่ได้กินโอ้ยสิไปกระบาบนางแล้วเบิ่งจนนางจนอิ่มเพียงคอ
บ่แม่นเราได้กว่าเจ้าบ่
นี่จะได้เราได้กว่าเจ้าพอ
เฮ้ยอย่าเว้าเฮ้ยฉันกระบาดนางอยากกินน้องชายฉันฉันกะ
อืม
นางลายขาดฉันคือนอนเทิงเฮือนแต่ว่ากินนอนจะกินก็ขึ้นไป
อืม
อีปอบมึงว่าความจริง
เยอะจริงเฮ้ยก็ความจริงแต่ว่า
มึงว่าความจริงมึงวิ่งขึ้น
เพิ่นกระเทิงมอนใส่กันงอกแงกงอกแงกงอกแงก
เอองอนบ่
บ่ได้งอนตอนนะกำลังสีขาวส่งกันเฮ้ย มาแล้วบัดมาเลยเปิดปึ้งผู้ไปเขามาไว้โพด ผู้ชายจะสิไปทางใดสองทาง
นะ หน้าใดข่าวส่งนะเฮ็ดหน้าใดอยากอยากง่อยอยากง่อยบ้า
บอกำลังสูดมอนเข้าใส่กันนั่นเด้
เออกำลังสิปั่นเฮากัน
กำลังอยาก กำลังอยากเทิงนั่นเด้นะมันบอกอะ
อืม
ว่า
ไผยังมาแสบบัดนี้
ว่าเขาผู้ไปเปิดมาไว้โพด
อืม
ก็ไปแล้วความบนทาง
อย่ามาลาภาพมาบอก
เข้ามาเพราะว่าผู้ชายมันจะอยากไปนำคนใดบัดนี้อ้าว
นี่จะอยากได้ซอง
ในใจว่าอยากไปทั้งสอง
ก็เอ้าซองแล้วก็
ทีแรกหน้ากะเขาเสียเมื่อน้ำยูหน้ากะจากเมื่อทีแรกว่าจะเมื่อน้ำเขา
ก็คือบ่ตำบักหุ่งซุ่มโลด
บ้าว่า ผู้ชายในสองทางเพราะว่าเขาเมื่อป้าบัดนี้ หน้าก็เย็นไปว่อยๆหน้าก็นอน
อันนั้นบ่ที่มันจะไปเจี๊ยบไปบ่อยๆนี่
อืม
ยืดยืดยืด
มีได้ตังค์บ่ล่ะ
หาเรื่องหาว่ากันมึงน่ะ
คันเด้ โอ้ยกินอิ่มแล้วกัน
อันสั้นสั้นได้น้องเพื่อเท่าปานนี้
บออยาก
น่าจะไปหาบน้ำถึงเฮือนได้บ่เนาะ
ยังมีบ่
สมัยมือเขาไม่ได้หาแล้ว
ยัง ยังให้หาบเป็นเพื่อนอยู่บ่
อ่ะไปขึ้นเฮือนยากก็ต้องหามน้ำแต่ว่าขึ้นเฮือน
แต่จะถือใจอยากไปรู้
บ่เล้วก็ให้หามเนาะ
หาเมื่อยยังอยู่เนาะ
จะบ่ห้าม
สิเป่งใส่
จะบ่อยากหาบวะ
กอกเอารถบ่
สมัยใหม่เนาะ บ้านคอยเขาบอกให้ห้ามเลยนี่เขาเปลี่ยนละ
น่ะ
แก
ถือใจอยากไปรู้แล้ว
จะอยากเลยแล้วเนาะสมัยใหม่ ไปดึงใส่อย่างอย่างเดียวเยอะ
เออตะกี้ให้หาหน้าแบบนี้กูจะแบกใจอยากขึ้น
แม่สิได้บ่ใส่อย่างดูน้ำดำหน้านะ
ใจอยากน้อยแล้วเว้ย
ใส่อย่างสูบน้องเหรอ เขาให้เอาก้อนสุดท้ายอย่างใหญ่ๆบ่ได้เอาไส้น้อย
น้ำม่มกำซ้ำมือเจ้าต้องได้ลูกซะ หัวแต่เดือกได้ตีสี่น้ำมวกบ้านคอยนะเออ
มันคืออะไร
อ้าวแต่งงานได้ซ้ำมือเขาก็ซะน้ำมวกแต่ว่าเฮ้ยม่มกำนะเฮ้ย
สาหัวบ่
อืม
แต่งงานแล้วก็จะหัวเหรอ
อ่าม่มกำแล้วเขาให้ลูกซะน้ำมวกแต่ดึก
เอาบ่ได้อยู่กรรมเราอยู่บ่ได้อยู่กรรม
ก็บ่ได้อยู่กำแล้วก็
เราพาหมดลูก
เขาว่าวิคลามชาเมอร์กัน
ม่มกำซ้ำมือว่าพื้นไม้ความว่าผูกแกมี แต่ซ้ำมือแล้วก็ลูกตะกี้ซี่พากันไปซะหัวแต่เต่าแล้วโหย
ต้องซะซะก็ต้องน้ำมั่ว
อืมน้ำมวกได้
จำผมปง
น้ำมวกบ่
แต่ผมโป้งเนาะ อันผมโป้งสิเฮ็ดอยู่
ตักต้มมากิน
มันสิไปเบิดแล้วบ่
เฮ็ดมันถึกท่าเด้อบัดนี้เฮ็ดบ่ถึกท่า
มีต้ม
เจ้าของเพื่อนอื่นอยู่
เด้อ
เอาไปนี่ต้ม
ตัวสีมันหลามเปื่อยเลยนะ
ไปเฮ็ดบ่ถึกท่าได้แล้วลูกเกิดนอกพกมันก็ได้ผ้าแหละ
มันเปื่อยไปแล้วหัว
มันอันนั้น
บ่พกบ่นอกบ่เนี่ยกับมันบ่ออก
มันอ่อนมัน
บ่ออกแล้วเรามีลูกนอกพกเนาะ
อาจจะมัน
มันเอาตีนออกก่อน มันบ่เอาหัวออกก่อนแล้วมันออกยาก แล้วก็ได้พา
บัดนี้จะเฮ็ดผิดท่าเด้อเฮ็ดกันนะเฮ็ดให้มันถึกท่าแน่
ออกผัดออกตีลังกาออกมันก็บ่ได้แล้ว
เหนื่อยมากนะ
อันนี้โลลูกนอกพกมันก็บ่ได้แล้วมันก็บ่อยู่น้ำมันไปได้ไปผ้า โน่น
หรือ
เจ้า
หรือว่าตัวนึงน่ะมันอยู่ในพกตัวนึงมันอยู่นอกพก
กะทิทากะทิถามเอื้อยแล้ว
มานอกพกเธอนั่น
นี่บ่ สิถามเอื้อยแล้วเหรอ
ตามบา
ยกใครนั่นแหละ
ว่าพิต้าเฮ็ดท่าอะไรนี่เป็นคือท่า
โยฉันก็ยังบ่ทันเคยฉันก็บ่ฮู้จักแน่บอกเลยเนาะฉันบ่ทันมีผัว
บ่มีผัวจังไดแปดเก้าปีหากว่า
ถ้าฉันมีผัวฉันเฮ็ดท่าสร้างสิ่งใหม่พู้นแหละ
แต่ว่าผัวหลายก็ดอก
หลายเรามันกลัวแต่งเนาะ
บ่รวม
อืมผัวก็มีแต่ผัวรวม
หัวใช่ มีแต่ หัวแก้ม อ๋อ
ใช่ก็มีแต่ผัวเพิ่นเพิ่นยังว่าบ่มี
เนี่ย
โอ้ย ขอผัวฉันแล้วมาเฮ็ดฉันบ่มานฉันก็ปะแต่ว่า ฉันอยากได้ลูก
แต่กูก็สิงึดแหละกูจะแรงสิบปีก็บ่ตกคน
เอาเจ้าเป็นคนตัก โอ้ยไปตักไหน
อยากนอนแล้วบัดนี้จะได้ไปนอน
อันสั้นมาเนี่ยมันสิออกทางใดเฮ้ย
ไปแล้วค่ะ
เอ้า
ถ้าอ้าว
เอา
อ้าว
สบายดี
สบายดีเจ้า
บัดอยากไปแล้วครับยินอิ่มลุกขึ้นครับไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ไปก็ไปสอบที่สาม